กราบเรียนท่านประธานที่เคารพ
ผมขออนุญาตครับท่านประธานครับ
กับผมนายนิรัตน์ อยู่ภักดี สมาชิกวุฒิสภาจังหวัดชัยภูมิ ขอเสนอรายชื่อกรรมาธิการสามัญเพื่อทำหน้าที่ตรวจสอบประวัติความประพฤติและพฤติกรรมทางจริยธรรม ของบุคคลผู้ได้รับการเสนอชื่อให้ดำรงตำแหน่งอัยการสูงสุดจำนวน 15 คนดังนี้ 1. นายกมลรอดคล้าย 2. พลตำรวจตรี ฉัตรวัฒน์แสงเพชร 3. นายนิเวศพันเจริญวรกุล 4. พลตำรวจโทบุญจันทร์นวลสาย 5. นายประพันธ์ตั้งศรีเกียรติกุล 6. พลตำรวจโทยุทธนาไทยภักดี 7. นายวรหินดี 8. นายวิรัตลักษณ์ลักพันธ์ 9. นายวิวัฒน์ไกรพิสิทธิ์กุล 10. นายวุฒิชาติกัลยามิตร 11. พลเอกสวัสดิ์ทัศนา 12. พลตำรวจตรีสุนทรขวัญเพชร 13. นายอภิชาติงามกมล 14. นายอลงกตวรกี 15. นายอเนกวรพจนานันท์
ครับขอผู้รับรองเลยครับ
ขอผู้รับรองครับ
มีผู้รับรองครบถูกต้องครับ